สบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์วนาพาเลาะคือเก่าพี่น้องตอนนี้มนต์วนาก็อยู่ที่สะพานตากสิน มาเบิ่ง บรรยากาศ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง ตอนนี้ผู้คนเยอะมากอยู่ที่สะพาน ตากสินพี่น้อง ไปไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน
มันเป็นเป็น pocket เอ่อของ
อ่าเบิ่งที่พี่น้อง
ดี เจ ไอมันจะตัวเล็กอะ มันจะเหมือนแค่ gimbal
ผู้คนเยอะมาก เต็มสะพานเลย ฝั่งผมก็เป็นรถวิ่ง รอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บรรยากาศ ที่สะพาน ตากสินพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าทุ่ม ห้าทุ่มพี่น้อง ไม่ได้มากับน้องมิมี่ <laughs> น้องมิมี่สบายดี
สบายดีจ้าลุงมน
สวัสดีสบายดี เจ้าถึงอยู่บ่เจ้าจะเห็นอยู่บ่
คือสิบ่เห็นดอก
<laughs> อดทนรุ่นต่อไปเพื่อฮอดเที่ยงคืน
เพื่อ สู้ๆเพื่อจะ
ไลฟ์แม่ TikTok นะ
สู้
ฮะ
ไลฟ์ TikTok ติล่ะ
ๆอ่า
เนี่ยก็
ไลฟ์ TikTok
ละ เจ้ามีโทรศัพท์สองเครื่องอะไรเลย
บ่ไว้อยู่ห้องมันบ่มีเน็ต
เออ
เน็ตเบิดเออซิมอันนี้แบตเบิด
มากับน้องมิมี่มากับ บ่าวปีเตอร์สบายดีบ่าวปีเตอร์
สวัสดี
เออ
เอฟ ซี ลุงมน
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่นี่เนาะ
เออ
เข้าดาวอยู่ บนสะพานตากสินเนาะครับ
เพื่อสิฮอด
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
คน แม่
โอ้หัวหน้าใหญ่เฮา <laughs> บ่าวขี้แหลง
ไปฮอดเที่ยงคืนเนาะเพื่อสิฮอดไป
บ่าวขี้แหลงซะแน่น ยูทูบเบอร์โอ้หันหลังใส่พี่น้อง
เจ้าขวัญดีแล้วเรายังไปเผื่อไปนอนเรา
สะควันกลับบ้านหรือหรือไปภาคนั้น
ว่าเราเมื่ออาบน้ำซะก่อนเราไปเบิดมือ
อ๋อ เอาเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นเซ็ตมาได้ว่าอยู่ไสว่าคือเงียบแท้เพิ่นบ่ตอบเพิ่น
จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ไปไปนำกันอยู่สวนจตุจักรผู้ใด
ยาวๆเลยพี่น้อง นี่
อ๋อ
ไปหากันอยู่สวนจตุจักร
เบิ่งบรรยากาศนี่ รอทำคลิปรอคลิปพี่น้อง ฝั่งผมเป็นไอคอน เนาะบอมพิวเตอร์ไอคอนเนาะ
หายไปแล้วว่า
รอเบิ่งเพิ่นจูดผู้ฟังไอคอนสยาม
มาปีแรกได้นี่มานี่นะครับดาว
มาเป็นครั้งแรกบ่
แม่
ลุงมนคือกันลุงมนก็มาเป็นครั้งแรก
แม่ ครั้งแรกได้ปีนี้
ครั้งแรกคือกัน
<laughs> มาเป็นครั้งแรกพี่น้อง เอาเบิ่งบรรยากาศ นี่คึกคัก โอ้โหคนเยอะมาก ขยับไปใช้บ่ได้เลยพี่น้อง คนติด รอกันมาหลายชั่วโมงแล้ว
เคยสิฮอดเนาะ
นะผมก็เป็นบรรยากาศที่ถนน แสงไฟสว่างไสวในยามค่ำคืน สวยงามผู้คนติด ติดอยู่ที่นี่พี่น้องที่สะพานตากสิน มนต์ บ้านนาเข้ามาเป็นครั้งแรก มาเอาบรรยากาศ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม พี่น้องทางฝั่งลาวและพี่น้องทางต่างประเทศ
แกเปรี้ยว อืม ตอนนี้เริ่มปวดหัวแล้ว เริ่มเหม็นแล้ว
บรรยากาศนำกัน ใครจะกล้องเจ้า มันซุ่มเข้ามาใกล้ๆก็ได้
ฮะ
ของข่อยมันบ่ได้
เล็งซุมใด
ข่อยบ่ฮู้บ่เห็น <laughs> จากมัน บรรยากาศบรรยากาศนำกันพี่น้อง
재작년
ที่สะพานตากสิน
엄청 크게 막
ทางคุณก็เป็นไอคอนสยาม
그, 그러니까 사람들이 다 같이 막 three, two, one, Happy New Year 하는 그 약간 막 길에 있는 사람들 싹 다 다 Happy New Year.
นั่นก็เป็นยูทูบเบอร์ บ่าวกิแลนซ่าแน่น
아, 그죠, 그죠, 그죠.
그래도 내가 거기서 한 세 시간 기다렸지.
길에서?
그치. 바로 앞은 아니고 바로 앞에는 이미 못 들어가고
เยอะมากเยอะ
그 건너편에 이제 주차장 같은 데 있어.
มาก
거기서 이제
รอเที่ยงคืนพี่น้อง ต้อนรับปีใหม่
카운트다운 십 초 남았을 때
เว้าเลยเต็มที่
ฮะ
เว้าไปโลดเต็มที่ <laughs> มื้อนี้มื้อเดียวเด้
<laughs> มาได้
เออ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตอนนี้ยังเป็นปีเก่าอยู่ หลังเที่ยงคืนก็เป็นปีใหม่พี่น้อง
이거 다낭이거든. 이거는 세계 불꽃 축제. 말레이시아, 말레이시아.
มาเบิ่งบรรยากาศนำกัน
그렇지, 요 앞에서 봤지. 내가 딱 여기서
คนก็เยอะ คนเยอะมาก คนเยอะคนเยอะมาก เก็บบรรยากาศ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ถ้าเกิดบิดท้องนี่แฮ่งยากเลยนี่
ฮะ
ปวดท้องนี่คือสิหาทางไปยาก <chuckles>
<laughs> อดทนไว้อดทนไว้
พูดถึงนะ
เออเออ พูดถึงปวดท้องสิมันไปไหนไม่ได้แล้วนะ
หมายถึง
อยากลองดูว่า ถึง
อ๋ออยู่ฝั่งพู้น
ถึงปีใหม่อะนะถึงถึงปีใหม่คนสิไปจังใดสิแตกกันไปจังใด
ถ้าเกิดว่ารถไฟฟ้าไปอะค่ะ
ของงามเดะว่ะ
มันจะมีรถไฟฟ้าไปลงหน้าไอคอน
ป๊าบ่ย้อนแสงเลย
เนาะ
บ่เห็นเลย
มีค่ะ แต่ว่าต้องลงสถานีกรุงธนบุรี แล้วก็ต่อขบวนที่จะไปอ่าไอคอนนะคะ
กิบจอซูมบ่ได้บ่
เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกัน
ฮะ
ซูมแบบนี้บ่ได้บ่
เชื่อมค่ะ
บ่ได้มันมีระบบของมันอยู่มีอยู่แต่ว่าบ่ได้
ลองเบิ่ง
จอดตรงเอ่อไอคอนเลยอะค่ะ
ตั้งไว้ อ๋อแต่บรรยากาศ ข้างบนนี่สวยงาม
ค่ะ
บรรยากาศบอกปีเตอร์
แต่ถ้าข้ามเรือก็ลงไปข้างล่างเนี่ยค่ะ
สวยงามมาก
พี่เตอร์
อืม
ใช่เขาเชื่อมเฉพาะไปของเขาเลยอะค่ะ
คนเยอะ
ค่ะ
คนเยอะมาก
ขอโทษนะครับ
ครับ
ไปแล้วบ่ มา หยับไปอีกเรา
เดี๋ยวคำว่า
ใส่น้องมิมี่นะ
เปิดเปิดไปแล้ว เด้น้องไม่มีกับพอดีแหละได้โอกาส
ไปไปแล้ว
เออเปิดไปแล้ว
ไปแล้วสิไม่สิ
โบรู้เพิ่นนะบ่ได้ถาม
ผู้น้อยให้ดูเขาเด้อ
เออ บ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นสิมาบอก
ขอบคุณค่ะ
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ผู้สาวก่อนนะนี่
เอาเลยกับลุงมนต์น่ะ สัมภาษณ์ผู้สาวถามไปบอกปีเตอร์
สวัสดีน้องมิมี่
<laughs>
สบายดีจ้าเอฟ
อ๋อ
ซี อาร์ปีเตอร์เด้อสิเห็นว่าจะเห็นว่าโอ้โห เจ้าผู้ใดเป็นผู้ใดเนาะ
เอ่
สบายดีสบายดี
อ
เอฟ ซี บ่าวปีเตอร์เด้อนี่ลุงมนต์เด้อลุงมนต์
นี่แหละเจอครั้งแรกเนาะ
เออ
ฮะ
เจอเจอ เจออันน้องมิมี่เนี่ยเจอครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
แต่ว่า
อันลุงมนต์
เขาดาวอยู่นี่ครั้งแรกเหมือนกัน
แม่นปีนี้มาเขาดาวอยู่อหย่างสะพานตากสินแม่นบ่
ครับ
แมนแมน
เป็นปีแรกแล้วทุกคน คนหลายคักเนาะ
แมน
อ๋อ
หายใจจนสิบ่ออก
นะ
<laughs> น้องน้องมิมี่เป็นคนเตี้ยซ้ำบัดเลย
เออ
คนน้อยคนเตี้ย
บ่เตี้ยแล้ว
<laughs>
โอ้ย สูงแล้วนี่เนาะน้องนี่เนาะ
เออ
บ่สูงส่ำนี้
เออ
เออ แม่ให้ แม่ให้ส่ำนี้เนาะ
อันนี้เป็นบ่าวปีเตอร์ เอาพี่น้อง
แม่ให้ส่ำนี้ว่าซั้น
มาทางนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน
อ๋อไปไปมื้อนี้ม่วนบ่ ไปมื้อนี้ม่วนบ่
อ่าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์
ม่วนทั้งม่วนทั้งเมื่อย
กด Subscribe นำพี่น้อง
ตอนแรก ตอนแรกอ้ายว่าสิไปนำคิดสองจิตสองใจ
จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
โอ้ไกลเลีย
ไปแล้วพบกันใหม่
ก็ไกลบ่ว่าประมาณสิบ สิบสามสถานีอะ
แต่ไม่ได้อยู่ตรงใกล้ๆชายแดนอะไรอย่างเงี้ย
จาก จากสีลมไปครับ
ไม่ไม่ไม่ไกลเนาะ
ฮอดพู้นจักโมงซะ
ฮอดพุ่น